เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินพื้นที่กว้างนะครับ1ไร่เลยทีเดียวมีบ้าน2หลังในพื้นที่ ไปรีโนเวทอยู่อาศัยได้ครับอีกหลังหนึ่งส่วนหลังนี้สภาพยังดีพร้อมอยู่เลย อยู่ในหมู่บ้านเงียบสงบครับฝั่งตรงข้ามเป็นแปลงสับปะรดโปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่อึดอัดน้ำไฟสะดวกเดินทางสะดวกรถสวนกันได้สบายๆเลยทีเดียว ติดถนนทั้งสองด้านนะครับทางด้านหน้าด้านหลังรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามมีพื้นที่เหลือหลังบ้านไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนได้อีกเยอะ บ้านสองหลังครับร้านหลังใหม่มี1ห้องน้ำ2ห้องนอนส่วนหลังเก่าด้านข้าง นะครับก็เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับหลังเก่ารีโนเวทนิดหน่อยสวยเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวแต่ก็ไม่อึดอัดอยู่แบบกระจายกระจายกันการเดินทางก็สะดวกห่างถนนใหญ่เข้ามาแค่300 เมตรเท่านั้นเองใกล้วัดกระบก ใกล้ที่ว่าการอำเภอใกล้สถานีตำรวจ แปลงนี้อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ แต่เดิมเจ้าของขายอยู่ 2,500,000 บาทนะครับซื้อตอนนี้ลดเหลือเพียง 2,300,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มค่าแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ